สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด พามาไหว้พระที่วัดเกตุมดีศรีวราราม อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร วันนี้พิเศษ หลังจากจุดธูปไหว้พระ อยู่ๆลูกชายก็ อยากขึ้น อยากเข้ามาในองค์ พระธาตุเกตุมดีนะครับ แล้วก็ พอเข้ามาก็ได้ยินเสียง ซึ่ง ตื่นเต้นมากๆ ขนลุก ขนชัน รู้สึกว่ามีความศรัทธา อย่าง หาเหตุผลไม่ได้นะครับ ก็ ลองไปฟังดูครับ เสียงที่ได้ยิน เสียงแบบนี้ เราคุ้นเคย ไปฟังไปชมบรรยากาศ ไปชม ไปฟัง บรรยากาศแบบนี้แหละครับ
ครั้นแล้วนาทีดังว่า มีเทพธิดาทั้งหลายมาเชิญเสด็จดำเนินมาถึงยังท่าอโนดาตสังชำระพระกายทรงผลัดพาทิพระยิบอันพึงยนต์ รูปไล้
วังจุติจุตังอรหังจุติสิบนิ้วข้าเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์ข้าเจ้าตั้งเท้าตึงตายพระอิศวรนารายณ์เจ้า ตัวข้าตั้งใจทำบุญให้ทานกรวดน้ำจำจะแผ่ไมตรีอุทิศอธิษฐาน บนทุกชั้นวิมานชั้นใต้ลงไปถึงในบาดาลนอกขอบจักรวาล จะบิดามารดาญาติวงศ์คงซาถั่วโคกแม่โพศพนั่งรักษาจบในโลกาเป็นเพชรลูกกันทันดีฤทธี ร้อนมากเลยว่าฝน ศรัทธาบวงสรวงเทวาทั้งปวงหนูลูก พายานทำบุญให้ทานตั้งใจปรารถนาพระภูมิพระพายพระนาคหรือทรายทุกชั้นดุสิตาอากาศบานโพต่อหวยเฮวพระเจ้าไฟเจ้าป่าเจ้าคุมปาลี จังจะแผ่ไมตรีพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารนั้นท่านมีฤทธีพระพุธพระฤหัสพระศุกร์เสาร์ลีทั้งเจ็ดองค์เพียราษาแดนไตรพระรูพระเกศ วิเศษกวดน้ำส่งไปพญายมท้าวเวสสุวรรณพระการเจ้าบัญชีใหญ่กวดน้ำแผ่ไปทั่วทุกเทวาขอน้ำใจข้าให้ใสบริสุทธิ์ในพระพุทธศาสนา ยิ่งยิ่งขึ้นไปศัตรูหมู่มารแผ่ไปกาบการเขาเป็นมิตรที่สมัยอย่าผูกเวรกรรมคุณโทษโพยภัยภายนอกภายในขอให้แห่งชั้นข้าแม้นมีชีวิตอยู่ขอให้รวมรู้ก่อสร้างโพธิญาณ ภาสิยานิพพานปัจจโยโห ตุสัพเพสตาสุขีอัตานังปริหารรันตุสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยให้พ้นจากอันตรายทั้งปวงเถิดข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ขอจงมารวมเป็นตบะเดชะ ปัจจัยเป็นอุปนิสัยนำส่งให้เกิดสติปัญญาญาณไวยชาญฉลาดทุกภพทุกชาติตลอดชาติยันยิ่งจนถึงสิ้นพระนิพพานเถิด มิพันตังสัพพเมโทสังขมัทเมพันเตวันทามิธัมมังสัพ โทสังขมัทเมพันเตวันทามิ สัพพเมโทสังขมัทเมพันเตวันทามิ ดาคูอุปชาอาจาริยานังสาพเมโทสังขมัทเมพันเต มิลาเมภัตเสมายังโพติรูคังเจติยังสาพเมโทสังขมัทเม มิ ภควาติโลกนาทังอติตังเมโทสังปาจุ เมโทสังปัจจุบันนังเพโทสังขมัทเมพันเตสาธุ สาธุอนุโมทามิอนุปริวัติค่ะลูก ภวา ปุตังภควันตังอภิวาเทมิ คาโตภควตาธัมโม มังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิลูกชายเราเป็นลูกเทพ
ครับก็ <laughs> ฟังแล้ว ผมว่าลูกศิษย์ลูกหาที่วัดเกตุมดีศรีวราราม นะครับ ของเราแห่งนี้นะครับต้องคุ้นเคยและคิดถึง การประพฤติปฏิบัติการมาอยู่ปริวาส หรือการมาปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์ทำบุญ ที่วัด เช่นที่เคยผ่านมาครับ ก็คลิปนี้อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย นะครับ คิดถึงก็แวะมาทำบุญกันได้ทุกวันนะครับ ผมและครอบครัวมาประจำแล้วก็ชื่นใจมีความสุขครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณ มากๆที่ติดตามรายการเป็นอย่างดี สวัสดีครับ